358 ซึ่งเดินทางมาจากสิงคโปร์ได้มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว
แบงค์รับเรื่องได้
Attention please. Arrival of Thai Air Asia Flight FD358 from Singapore. Thank you.
เมย์ถามว่าจะให้พูดอะไรคะ เมย์ถามว่าให้ร้องเพลงไหม
起飞的泰国亚洲航空 FD358 航班已进港。
ค่ะก็สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนค่ะก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยให้กำลังใจเมย์มาตลอด3อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะมีอาการเมื่อยล้าเป็นปกติค่ะคือเมย์ก็รู้สึกดีใจที่มีคนไทยคอยอยู่เคียงข้างเสมอแล้วก็พยายามผลักดันให้เมย์อยากเป็นมือหนึ่งโลกแล้วก็เมย์เองเมย์ก็ มีฝันของเมย์ในการที่อยากจะขึ้นเป็นมือหนึ่งโลกและตอนนี้เมย์ก็ทำได้แล้วค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ เมย์ก็มีการพัฒนาตัวเองที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางสโมสรแล้วก็ทั้งครอบครัวแล้วก็ทางสมาคมแบดมินตัน ค่ะที่คอยให้กำลังใจเมย์แล้วก็คอยผลักดันเมย์ค่ะ
เมื่อวานหลังจากแข่งขันเสร็จน้องเมย์โทรหาใครเป็นคนแรกครับติดต่อใครเป็นคนแรกที่ไทยครับ
ก็โทรหาพ่อแม่ค่ะซึ่ง เราก็ต้องติดต่อกันอยู่แล้วค่ะซึ่งเพราะว่าพ่อแม่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงแล้วก็คอยให้กำลังใจเมย์เสมอค่ะ
แล้วตอนนี้พักผ่อนเต็มที่แล้วหรือยังครับแล้วก็หายเหนื่อยหรือยังครับน้องเมย์
ค่ะสำหรับตอนนี้สุขภาพร่างกายก็ถือว่าตื่นมาก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยโอเคค่ะคิดว่าถ้าวันนี้ต้องแข่งอีกก็คงจะน่าจะไม่ไหวอะค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่เมื่อวานเมย์ก็ทำได้ค่ะ
น้องเมย์ครับแต่เรื่องที่หลายคนอยากทราบก็คือตอนนี้คุณพ่อไฟเขียวหรือยังฮะกับการอยู่กับเพื่อนรู้ใจกับน้องตะวันครับ
ค่ะ ค่ะก็ตะวันคือหนึ่งกำลังใจของเมย์ค่ะแต่ว่า มันก็มีคนหลายๆคนอย่างคนไทยแฟนกีฬาหลายๆคนค่ะที่คอยให้กำลังใจเมย์เมย์ก็รู้สึกว่า ทุกคนสำคัญค่ะแล้วเมย์เองเมย์รู้สึกว่าทุกคนก็อยู่เคียงข้างเมย์เหมือนกันค่ะ
มาถึงตอนนี้เราคว้าแชมป์แล้วครับน้องเมย์ครับของสิงคโปร์โอเพ่นเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกครับน้องเมย์ครับ
ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าเมย์มั่นใจค่ะค่อนข้างที่จะมั่นใจในการที่ จะไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมเมย์คิดว่าเมย์ต้องมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับมาให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ต่อไปน้องเมย์จะเดินทางไปไหนต่อครับในโปรแกรมการต่อ
สำหรับเร็วๆนี้ก็จะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียค่ะซึ่งปีที่แล้วเมย์ก็ได้แชมป์ค่ะ ก็ น่าจะต้องไปป้องกันแชมป์ค่ะก็อยากให้ทุกคนคอยให้กำลังใจเมย์ค่ะ
วันนี้เดินทางไปทำเนียบรัฐบาลต่อเลยหรือเปล่าครับหรือมีการเดินทางต่อ
วันพุธค่ะบ่ายครึ่งค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้เดินทางกลับบ้านพักผ่อน
ใช่ค่ะ
ครับผม
เนี่ยครับถามเรื่องสร้อยคอนิดนึงครับสร้อยคอนี้ได้มาจากไหนยังไงครับ
สร้อยอันไหนคะมีสองอันค่ะ
บรรจุในขณะที่แข่งขันนะคะ
ต้องให้แม่ผูกค่ะ
ค่ะว่าไงคะ อ๋อเรื่องสร้อยเหรอคะซื้อตั้งนานแล้วค่ะอันนี้ก็เช่าจาก ที่ นานแล้วค่ะ ก็พอดีว่าพระพิฆเนศก็เป็น พระที่เกี่ยวกับศิลปะนะคะแล้วก็เป็น ที่ฟังมานะคะก็ไม่ค่อยได้ รู้จริงเท่าไหร่นะคะก็คือเป็น คือเราเล่นกีฬานะคะก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันก็เราก็เลยคิดว่า ห้อยพระพิฆเนศเนี่ยละดีแล้วล่ะค่ะ
แต่ต้องขออนุญาตถามคุณโกเมค่ะกรณีถ้าจะจับได้ณขณะนั้นว่ามักจะบรรจงจูบหลังจากที่ทำแต้มได้ณวินาทีนั้น มีความ อะไร
คิดว่า ถ้าทำให้คู่ต่อสู้กลัวค่ะ <laughs> ก็คิดว่ามันแบบมันเป็นอย่างหนึ่งที่เราศรัทธาด้วยค่ะแล้ว มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ ก็ประมาณว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็เมย์เองเมย์ก็นับถืออะค่ะ
น้องเมย์ครับน้องเมย์ครับถามหน่อยว่าตอนนี้มีนักแบดคนอื่นที่เป็นคู่แข่งคนไหนที่น้องเมย์คิดว่ายังน่ากลัวอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้เหรอคะสำหรับนักแบดที่น่ากลัวสำหรับเมย์อะคะคิดว่าตอนนี้เจอได้หมดค่ะ ค่ะ
น้องเมย์อยากจะขอบคุณ น้องเมย์อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษในครั้งนี้ครับ น้องเมย์อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษกับความสำเร็จในครั้งนี้ของน้องเมย์ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ ทางสโมสรค่ะ อย่างเช่นโค้ชที่คอยเป็นคู่ซ้อมให้แล้วก็มีทั้งคือมีสโมสรมีครอบครัวมีทางสมาคมแบดมินตัน แห่งประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณคนไทยค่ะที่ คอยให้กำลังใจแล้วก็มีบางคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ ก็มีแบบทั้งดี ทั้งไม่ดีค่ะก็เมย์ก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะก็ตอนนี้รู้สึกว่าเราก็โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายแล้วตอนนี้เมย์ก็คิดว่าเมย์เข้มแข็งพอที่จะเจออะไรอีกเยอะค่ะแต่ว่า มันก็ดีตรงที่ว่าตอนนี้เรามีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นค่ะ
น้องเมย์ครับชิงแชมป์เอเชียกำหนดสายแล้วมีการป้องกันแชมป์มากน้อยแค่ไหนครับผม
ค่ะ ก็ สำหรับในส่วนรอบแรกรอบสองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียค่ะ ก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากสำหรับรอบแรกๆค่ะแต่ว่าก็น่าจะหนักประมาณรอบ8คนแล้วก็รอบตัดเชือกค่ะแต่คิดว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ครับตรงนี้ช่อง9เราถ่ายทอดสดทั่วประเทศรวมถึงทุกสื่อครับน้องเมย์มีอะไรจะพูดถึงประชาชนชาวไทยอีกสักรอบไหมครับ
ค่ะก็สวัสดีพี่น้องๆชาวไทยนะคะที่วันนี้ก็มาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็รู้สึกอบอุ่นค่ะรู้สึกว่าเรามีคนไทยคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็คอยให้กำลังใจเสมอแล้วก็ไม่ว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงคือทุกคนอยู่เคียงข้างค่ะ
คือเขาว่ากันว่าเป็นแชมป์เนี่ยยากแล้วแต่การรักษาแชมป์รักษาความเป็นที่หนึ่งนั้นยากกว่าน้องเมย์วางแผนเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะมันเป็นอะไรที่ก็ถือว่าค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะเพราะว่า อันดับ ranking ของเราคือถ้าเราสามารถป้องกันได้คือมันก็จะอยู่เท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้าเราป้องกันไม่ได้คือมันก็จะมีแต่ลบอย่างเดียว คือตอนนี้ก็พยายามคิดไว้ว่าเราอย่างน้อยต้องพยายามเข้ารอบให้ลึกที่สุดค่ะ ค่ะสำหรับในรอบตัดเชือกที่เอเชียแชมเปี้ยนชิพค่ะก็ น่าจะต้องวางแผนเกมการเล่นอีกทีนึงอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็น่าจะกำลังศึกษาเกมของเราเหมือนกันค่ะ ขออีก3คำถามนะคะ
ถามเมย์หน่อยครับเมย์แคร์ไหมครับกับมือหนึ่งของโลกถ้าเกิดโดนหักแต้มในชิงแชมป์เอเชียถ้าเกิดเราไปไม่ถึงแชมป์เราอาจจะหลุด
อ๋อ หนูไม่คิดมากค่ะกับการที่มันจะ ranking ลงหรือขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ว่าฟอร์มหนูค่อนข้างที่จะ
โปรดทราบเที่ยวบินสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
ทำให้คู่ต่อสู้หลายๆประเทศ ต้องจับตามองค่ะก็รู้สึกว่าเรา อย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอ้โหได้3แชมป์เลยเหรออะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะเป็นคนแรกของโลกที่ คว้าระดับซูเปอร์ซีรีส์3รายการติดอะค่ะ
Attention please. Arrival of
เหลืออีก2นะคะ
Thai AirAsia Flight FD509 from Hong Kong.
ค่ะ
Thank you.
สำหรับฟอร์มการเล่นตอนนี้ของเมย์ก็อยู่ในช่วงที่ดีค่ะ แต่ว่าเมย์คิดว่า
起飞的
ถ้าเมย์ลดการ
泰国亚洲
ผิดพลาดไปอีก เมย์คิดว่าเมย์สามารถพัฒนาได้ดีกว่านี้ค่ะก็คิดว่า
FD509
มันยังพัฒนาได้ดีกว่านี้ แล้วก็สำหรับช่วงโอลิมปิกเมย์คิดว่าน่าจะพีคกว่านี้ค่ะ สุดท้ายค่ะ เหลืออีก เป้าหมายหนึ่งคือการแข่งขันที่โอลิมปิกใช่ไหมคะ ก็เมย์หวังไว้อย่างน้อยต้อง คว้าเหรียญกลับมาให้ได้ค่ะ
เรายังไม่เคยไปคว้าแชมป์อย่างที่ญี่ปุ่นเลยก็ระดับเอเชียตรงนี้มองว่าอย่างไรครับ อาจจะมีโอกาส
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ ก็ คิดว่าบางทีสภาพอากาศอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ กับการแข่งขันที่เราจะไปแข่งขันอย่างโอลิมปิกเกมค่ะ ก็คิดว่าเราก็ต้องเตรียมตัวไว้อย่างดีเหมือนกันกับการที่เราจะต้องเจอกับแมตช์ใหญ่ๆ แล้วก็เป็นแมตช์ความหวังของทั้งเมย์แล้วก็คนไทยหลายๆคนค่ะ ค่ะเมย์ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาทำข่าวค่ะ ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนค่ะ ที่ได้เผยแพร่ข่าวสารให้กับคนไทยหลายๆคนได้ติดตามผลงานของเมย์ เมย์รู้สึกอบอุ่นค่ะ ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้วยการเล่นแบดมินตันค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งน้องเมย์คงจะออกไปด้านนอกนะครับ ยังคงมีแฟนคลับมารอ คงจะต้องรบกวนพี่ๆ